สวัสดีค่ะ พบกับแปมนะคะ กับช่องรถมือสองป๋อมแป๋มรีวิวค่ะ วันนี้นะคะแปมมีรถมือสองนะคะคัดเกรด A นะคะ เป็นรถอีโค่คาร์เน้นเรื่องของการประหยัดน้ำมันนะคะ ลูกค้าท่านไหนกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ เน้นประหยัดน้ำมัน หาที่จอดรถง่ายนะคะ รถเก๋งขนาดเล็กนะคะ กระทัดรัดนะคะอเนกประสงค์ด้วย เป็นแฮชแบ็ก5ประตูแปมบอกเลยนะคะสำหรับคันนี้สวยเดิมทั้งคัน ไม่มีชนห้ามพลาดนะคะ พร้อมกับโปรโมชั่นพิเศษ โอ้โห บอกเลยพลาดไม่ได้นะ ดอกเบี้ยพิเศษนะคะ มาดูรายละเอียดกันเลยนะคะ คันนี้ Toyota Yaris 1.2E นะคะ เป็นเกรดรุ่นตัวรองท็อปนะคะ ปี 2019 ราคาตั้งขายเพียงแค่ 419,000 บาทนะคะ ไมล์ไม่ถึงแสนโลค่ะ ไมล์เพียงแค่ 70,000 กิโลเท่านั้น ไมล์แท้ ไมล์เดิมนะคะ เช็คประวัติข้อมูลได้นะคะ เช็คจากศูนย์ได้เลยนะคะ นี่โลโก้นะคะ ด้านหน้าเขาเป็นโครเมียมนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ โลโก้เนียนๆ ใสๆ ใหม่ๆเลยนะคะ แล้วก็ไฟหน้านะคะ ไฟหน้าจะเป็นลักษณะของตัว เป็น multi นะคะ multi-reflector นะคะ ไฟหน้าก็ใหม่ๆเลยนะคะ ใสๆเลยนี่ ใช้งานได้อีกยาวๆแน่นอนนะคะสำหรับคันนี้มีไฟตัดหมอกมาให้แล้วด้วยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องไปติดตั้งเพิ่มเติมใช้งานได้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนเรื่องของล้อนะคะ ตัวนี้เป็นล้อแม็กนะคะ ล้อแม็กแบบ ปัดเงานะคะ นี่เป็นแม็กแท้เดิมนะคะ จากโรงงานเลย ตัวนี้เป็นขอบ 15 นะคะ แล้วคุณลูกค้าได้ยาง Bridgestone นะคะ ยางปีใหม่ด้วยค่ะ ยางปี 2022 นะคะสำหรับคันนี้บอกเลยนี่ดอกยางนะคะ ยังเยอะอยู่เลย ลูกค้าใช้ได้อีกนานค่ะ นี่ออกรถไปใช้แบบสบายใจได้อีกยาวเลยนะคะ แล้วก็ด้านข้างนะคะ กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ มาพร้อมกับไฟเลี้ยวตัวนี้นะคะ ตัวนี้ปรับและพับไฟฟ้าแล้วนะคะ นี่อำนวยความสะดวกมากๆเลยนะคะ อันนี้มือจับสีเดียวกับตัวรถนะคะ กระจกแท้เดิมนะคะ มีโลโก้โตโยต้าทุกบานทั้ง 4 บานเลยนะคะ โลโก้ Toyota Auto Alarm อันนี้เป็นสัญลักษณ์ กันขโมยนะคะ สัญญาณกันขโมยนะคะ ลูกค้ามีมาให้แล้ว ติดฟิล์มเรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในนะคะ ภายในจะเป็น ห้องโดยสารสีดำทั้งคัน แต่เบาะนะคะจะดีไซน์มาเป็น ด้ายสีฟ้านะคะ คันนี้ลูกค้าได้เบาะผ้านะคะ แท้เดิมโรงงานนะคะ อาจจะมีรอยยับนิดหน่อยนะคะ ตามการใช้งานนะคะ แค่ตรงนี้เท่านั้นนะคะ บริเวณนี้เท่านั้นนะคะ เฉพาะฝั่งคนขับนะ เบาะอื่นยังใหม่อยู่นะคะ ตัวนี้เบาะไม่ได้เก่านะคะ ลูกค้าเบาะใหม่ค่ะนะคะ คุณภาพยังดีอยู่นะคะ ตะเข็บนะคะ นี่ไม่มีปริเลยนะคะ ทุกบานเขาเรียกว่าทุกเบาะเลยนะคะ ทุกที่นั่งเลยนะคะ แล้วก็เบาะจะเป็นลักษณะของกำมะหยี่นะคะ ลูกค้าไม่ใช่เป็นคราบสกปรกนะ นี่ ส่วนพวงมาลัยนะคะ พวงมาลัยจะได้เป็นพวงมาลัย 3 ก้านนะคะ มาพร้อมกับ ปุ่ม multifunction นะคะบนพวงมาลัยควบคุมเครื่องเสียงได้นะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะเป็นบลูทูธนะคะนี่รองรับบลูทูธแล้วนะคะ รับสายโทรศัพท์มือถือได้เลยนะคะ ไมล์นะคะนี่ ไมล์แท้นะคะอยู่ที่ 70,878 กิโลโอ้โห ลูกค้าขายังไม่ถึงแสนเลยค่ะ เอาไปใช้งาน อีกยาวๆ สบายๆเลยนะคะ แล้วก็เครื่องเสียงนะคะ ตัวนี้เครื่องเสียงรองรับวิทยุ CD นะคะ แล้วก็เสียบ ชาร์จแบตโทรศัพท์มือถือฟังเพลงผ่านมือถือได้นะคะ แอร์ออโต้นะคะบอกอุณหภูมิในห้องโดยสารเป็นตัวเลขดิจิตอลนะคะ แล้วก็มีที่วางแก้วที่อะไรนะคะ แล้วก็ เกียร์เป็นเกียร์ออโต้ขั้นบันไดนะคะ เกียร์ CVT แบบนี้นะคะ นี่โอ้โหคอนโซลหน้านะคะ นี่ใหม่มากๆเลยนะคะ ทั้งคันเลยนะคะ คันนี้แอร์แบ็กกี่ลูกอะรู้สึกจะ 7 แล้วนะ คันนี้แอร์แบ็ก7ลูกนะคะ ลูกค้านอกจากฟังก์ชันจะครบครันแล้วนะคะ ระบบความปลอดภัยนะคะ โอ้โหแอร์แบ็กถึง 7 ลูกเลยนะคะ อันนี้นะคะ ไฟฟ้าทั้งหมดแล้วนะคะ ไม่ว่าจะปรับ กระจกซ้ายขวา พับก็เป็นไฟฟ้านะคะ นี่ ส่วนห้องโดยสารด้านหลังนะคะ คุณลูกค้าคะ ด้านหลังนะคะ ห้องโดยสารค่อนข้างที่จะกว้างเลยสำหรับรถอีโคคาร์นะคะ ด้านหลังนั่งสบายนะคะ เบาะยังใหม่นะคะ ให้ลูกค้าดูเบาะนะคะ เบาะใหม่ๆเลยด้านหลังนะคะ เบาะจะเป็นเบาะกำมะหยี่นะคะ ลูกค้าอยากให้มาดูรถจริงมากกว่าว่าเบาะไม่ได้ค่าไม่ได้เป็นค่าไม่ได้เก่านะคะ ลูกค้า แค่มันดูเหมือนไอ้นี่เฉยเพราะว่ามันเป็นกำมะหยี่นะสำหรับคันนี้มีสครับเพจกันรอยรองเท้ามาแล้วนะคะ เจ้าของเก่ายังไม่ได้แกะพลาสติกเลยนะคะ ไม่ว่าจะด้านหน้าด้านหลังนะคะอ๋อแล้วลืมให้ดูตัวน็อตนะคะ น็อตด้านข้างประตูนะคะ ฝั่งนี้ น็อตไม่ขยับเลยค่ะ ไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ ทุกตัวเลยแต่แปมจะแผ่นให้ดูรอบคันเลยนะคะ นี่อันนี้สำหรับด้านข้างนะคะ แล้วก็ต่อไปนะคะแปมจะพาคุณลูกค้าไปดูห้องโดยสารด้านหลังกันบ้างนะคะ เขาเรียกอะไรฝากระโปรงติไม่ใช่ห้องโดยสารนะคะ ฝากระโปรงท้ายก่อนจะเข้าไปข้างในนะคะ ด้านหลังนะคะสำหรับยาริสนะคะ จะมีตัวไฟเบรกดวงที่ 3 ให้แล้วนะคะ นี่ทำให้รถที่ตามมาด้านหลังนะคะ มองเห็นได้อย่างชัดเจนนะคะ โลโก้นะคะ นี่โลโก้โครเมียมนะคะ มาดูด้านหลังกันเลยดีกว่า คันนี้มีเซ็นเซอร์กะระยะถอยหลัง 2 จุดนะคะ ลูกค้าไม่ชนแน่นอนนะคะ ตัวนี้ของ Toyota แท้นะคะ ช่วยเตือนเวลาถอยหลัง มันเป็นสเปคโรงงานนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ ไม่ใช้งานก็สามารถปิดได้นะคะ มีปุ่มปิดอยู่ด้านหน้านะคะ ตัวนี้เป็น แผ่นปิดสัมภาระนะคะตัวนี้ไม่ใช้ถอดออกได้เวลาเราขนของชิ้นใหญ่เบาะแยกพับนะคะซ้ายขวา 40-60 นะคะส่วนด้านล่างคันนี้ไม่มียางอะไหล่แล้วนะคะเป็นรุ่นใหม่นะคะรุ่นใหม่จะได้เป็นตัวชุดซ่อมยางฉุกเฉินนะคะเป็นชุดเติมลมพร้อมกับตัวขวดน้ำยานะคะแต่ว่ามีบล็อกใส่ยางอะไหล่มาให้เผื่อว่าคุณลูกค้าอยาก ใช้เป็นยางอะไหล่นะคะ นี่อย่าเพิ่งไปค่ะมานี่ก่อนมานี่ก่อนมานี่ก่อน ดูตัวน็อตก่อนนะคะนี่ให้คุณลูกค้าได้ดูนะคะในส่วนของฝาท้ายนะคะน็อตไม่ขยับเลยนะคะทุกตัวไม่มีแกะไม่มีไขนะคะ นี่เนียนๆเลยนะคะไม่มีชนหนักจมน้ำหรือพลิกคว่ำนะคะทางเราวารันตีให้นะคะลูกค้า นี่ถ้าตรวจพบเจอนะคะมีการกอไม้หรือว่า รถมีพลิกคว่ำจมน้ำชนหนักมานะคะทางร้านเรายินดีซื้อคืนนะคะนี่ค่ะ ตัวน็อตด้านข้างประตูฝั่งซ้ายบ้าง ทุกจุดเลยนะคะ เนียนๆใสๆน็อตไม่ขยับแปลว่าไม่เคยชนน็อตไม่เคยแกะไม่เคยไขไม่เคยถอดซ่อมนะคะแผ่นเพจปีผลิตนี่ค่ะลูกค้าขาดูนี่ค่ะปีผลิตเห็นกันชัดๆไปเลยนะคะปี19เลขเครื่องเลขถังบอกชัดเจนนะคะตรวจสอบข้อมูลนะคะของตัวรถได้นะคะนี่ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะมาดูรถจริงกับแปมได้นะคะที่ถนนร่มเกล้าค่ะตรงข้ามกับบิ๊กซีร่มเกล้าเลยนะคะใกล้กับมหาวิทยาลัยเกษมบัณฑิตร่มเกล้านะคะหรือว่าสนใจนะคะโทรหาแปมเลยที่เบอร์ 092-283-7966 นะคะแอดไลน์มาก็ได้ค่ะหรือสะดวกคอมเมนต์ที่ใต้คลิปได้เลยนะต่อไปเรามาดูห้องเครื่องกันบ้างเดี๋ยวแปมเปิดฝาหน้าให้ดูเลย นี่จ้าโอ้โห สวยๆเดิมๆนะคะ เครื่องยนต์นะคะตัวนี้เครื่องยนต์ 1,200 ซีซีนะคะลูกค้า ตัวนี้เครื่องเดิมเกียร์เดิมนะคะไม่มีการดัดแปลงทั้งคันเลยนะคะนี่เครื่องแห้งเลยนะคะน้ำมันไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะคะดูรายละเอียดดูโครงสร้างดูรอยเมคอาร์ตจุดแต้มสีของเราไปให้ครบเลยนะคะวันนี้เอาให้ดูแล้วจบในคลิปตัดสินใจได้ในคลิปเลยนะคะนี่ดูน็อตทุกจุด อ่ะส่องเข้าไปส่องเข้าไปค่ะแก้มขวา มีแค่ฝุ่นเท่านั้นนะคะแต่ไม่ต้องกังวลนะคะทางร้านเราทำความสะอาดสปาให้ก่อนส่งมอบ นี่อันนี้คือน็อตฝากระโปรงหน้าด้านขวานะคะน็อตเดิมๆสวยๆใสๆไม่มีขยับสักตัวนะคะด้านขวาไปแล้วเรามาดูด้านซ้ายกันบ้าง นี่โครงสร้างเดิมไม่มีคดไม่มีงอนะคะลูกค้า เป็นไงคะ น็อตทุกตัวทุกจุดไม่มีแกะไม่มีไข นะคะ แล้วก็ฝาหน้านี่ค่ะ เนียนๆเลยนะคะ รอยเมคอาร์ตคมกลมชัดทุกจุดนะคะ ฝาหน้าฝาแท้นะคะ ปั๊มตาโตต้า อยู่ครบนะคะ นี่ แผ่นกันความร้อนใต้ฝากระโปรงนะคะ ยังสมบูรณ์อยู่ คุณลูกค้าใช้ไปอีกยาวๆค่ะ ใช้ไปเลยค่ะ นานๆนะคะ รอยซีลอะไรพวกนี้เช็คได้หมดเลยนะคะ นี่สติกเกอร์นะคะ ข้อควรระวังยังอยู่นะคะ ลูกค้าขาได้แท้เดิมทั้งคันค่ะ รถไม่มีชนไม่มีแกะไม่มีไขเลยนะคะ ไม่มีจมน้ำหรือพลิกคว่ำใดๆนะคะ แล้วก็ระบบความปลอดภัยครบแล้ว Airbag 7 ลูก ABS อะไรมีให้หมดนะคะ Airbag นี่คือ save ผู้โดยสารด้านหลังด้วยนะ save หัวเข่าคนขับด้วยนะจ๊ะ นี่ครบเลยค่ะ ในราคาตั้งขายเพียงแค่ 419,000 บาทนะคะ ไมล์แค่ 70,000 กิโลเท่านั้นนะคะ โอ้โห ตัดสินใจง่ายมากๆแบบบอกเลย ได้เล็กไอได้ฟังก์ชันครบแบบนี้ ได้เกรดรุ่นรองท็อปแบบนี้นะคะ สนใจนะคะ อย่าลืมนะ โทรหาแปมที่เบอร์ 0922837966 นะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ add ไลน์มาได้ค่ะ สะดวกคอมเมนต์ด้านใต้คลิปก็ได้ค่ะ แล้วก็สุดท้ายนี้โปรโมชั่นนะคะพลาดไม่ได้คือโปรโมชั่นนะคะ โปรโมชั่นพิเศษค่ะ ลูกค้าเครดิตดีฟรีดาวน์จัดเต็มไปเลยค่ะนะคะ กับอัตราดอกเบี้ยเพียงแค่ 2.59%นะคะ อันนี้คือผ่อน 4 ปี แต่ถ้าสำหรับลูกค้าท่านไหนนะคะ อยากผ่อนสบายๆ 7 ปีได้ค่ะ 84 งวดนอนผ่อนไปเลยนะคะ ผ่อนอยู่ที่เดือนละประมาณ 7,000 โอ้โห ลูกค้าขาผ่อนสบายๆนะคะ ดอกเบี้ยแค่ 2.99%ฟังไม่ผิดจริง ๆ ซื้อป้ายแดงลูกค้ายังไม่ได้ดอกเบี้ยถูกขนาดนี้เลยนะ ฟรีดาวน์แล้วผ่อน 7 ปีไม่มีนะ 2.99 จริงๆนะ นะคะ ลูกค้าท่านไหนนะคะ ออกรถกับแปมนะคะ ตอนนี้มีโปรโมชั่นนะคะ warranty ให้คุณลูกค้านะคะ จาก 30 วันเรายืดเป็น 6 เดือนไปเลยนะคะ รับประกันเครื่องเกียร์ แบตเตอรี่ระบบไฟฟ้าอะไรแอร์อะไรอีก 180 รายการค่ะ ลูกค้าค่ะ รับประกัน 180 รายการแถมบริการฟรีช่วยเหลือฉุกเฉิน 24 ชั่วโมง ทั่วประเทศนะคะ อันนั้นเราฟรีให้คุณลูกค้าถึง 1 ปีเลยนะคะ สนใจรีบโทรเลยนะ ออกรถได้ทุกอาชีพนะคะ แล้วก็อนุมัติไวไม่เกิน 3 วันทราบผล อยู่ต่างจังหวัดบริการจัดไฟแนนซ์ให้ฟรีถึงที่เลยถึงบ้านคุณลูกค้าเตรียมเอกสารไว้อย่างเดียวไม่ต้องเดินทางนะคะ ถ้าไม่สะดวกรับรถ ก็ไปส่งให้ถึงบ้านอีกเช่นเคย ปลอดภัยแน่นอนนะคะ รถสไลด์เป็นของทางบริษัทเราเชื่อถือได้ปลอดภัยแน่นอนนะคะ สุดท้ายนี้ขอบคุณคุณลูกค้ามากๆเลยนะคะ ที่รับชมแปมจนจบคลิปนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้นะ เดี๋ยวแปมหารถสวยๆมาให้คุณลูกค้าได้เลือกชมอีกแน่นอน ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ